ตอนนี้ร้านพุทธศิลป์ครูโน๊ตลพบุรีเปิดทำการแล้วครับ รับสอนรับงานศิลปะนะครับ ตอนนี้ผมมีโครงการ ผมจะโละงาน งานเส้นหมดเลย เพราะว่างานเส้นเอาไว้ทำงานใหญ่ๆอ่ะทำงานประมาณเนี้ยโครงสร้างประมาณใหญ่ประมาณเนี้ย น่าจะได้อยู่ แต่เนี้ยเล็กเกินไปน่าจะเป็นเครื่องเรซิน ผมว่าจะทำให้เป็นงานเรซินให้หมดจะได้เห็นความละเอียดยิบอะไรเงี้ย เครื่องเส้นแบบว่าจะแบบจะมีความหยาบนะ แล้วผมก็จะเข้าไปเปลี่ยนใน Lazada Shopee ด้วย ให้เป็นงานเรซินหมดเลย ครับผม ตอนนี้กำลังจะ เปลี่ยนจากงานเส้นเป็นงานเรซิน เนี่ยครับ จะเห็นจะละเอียดกว่านี้เป็นสิบเท่าเลย เพราะเรซินได้ ได้ฉายเป็นอนูเลย เครื่องเส้นได้แค่โครง โอเคครับ อันนี้อันนี้ว่าละเอียดแล้วนะงาน เนี่ยละเอียดของเรซินไอของงานเส้น ดูเครื่องเรซินเปรียบเทียบกัน โอเคครับ เนี่ย คนละเรื่องกันเลย อันนี้เครื่องเรซินนะ ดู อันนี้เครื่อง อันนี้เครื่องเส้น <laughs> คนละเรื่องกันเลย อันนี้ก็เครื่องเรซินนะ ในเครื่องเรซินจะเก็บเป็นอนู เก็บเป็นเก็บเป็นโมเลกุลได้เลยเครื่องเรซินนะ ในเครื่องเรซิน โอเคครับ เครื่องเส้นก็จะแนว เป็นงานใหญ่โครงสร้างเอาไว้แกะหินปิดลาย โอเคครับ อยู่สวนหายเก้าเหลืองข้าวหอมครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เหมือนกัน ให้บูชากัน โอเคครับ ก่อนที่จะเคลียร์ เคลียร์งานเก่าให้เป็นงานใหม่ โอเคครับ แต่เครื่องเส้นก็สุดยอดละ <laughs> ทำออกมาได้ขนาดนี้ เนี่ยเครื่องเส้นนะ เดี๋ยวหาว่าเครื่องเส้นทำหน้าเหมือนไม่ได้ แต่เครื่องเส้นต้องเป็นงานใหญ่ๆอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ขอให้องค์เก้าของทุกคนนะครับ ไงไปกินข้าวมานวดที่บ้านนะครับ โอเคครับ ชมเพื่อเคลียร์งานเก่าให้เป็นงานใหม่กัน แล้วก็ไปแก้ร้านค้าในลาซาด้า Shopee กัน โอเคครับ ก็พัฒนาไป ตอนนี้ เข้าไปจะไปโรงงานอุตสาหกรรมแล้ว จะเอาเครื่องจักรลงเนี่ย ถ้ามีตังค์นะ เอาเครื่องจักร หล่อทอง หล่อแหวนทอง สร้อยทอง กำไลทอง กำไลเงินเนี่ย <laughs> เข้าไปดู ห้าแสน <laughs> แต่แต่ก็ drop ลงมา ผมหามือสอง แล้วก็หาถูกๆ หาเครื่องที่เหมาะกับ กับอะไร กับระดับชั้นผม <laughs> อันนั้นแบบว่าของคงรวย แล้วก็มีทุนเปิดเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ผมแบบคนเดียว แต่ผมก็จ้องไว้เครื่องหนึ่งอยู่แล้วครับ โอเคครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ไปกินข้าวมาอะไรที่บ้านนะครับ แต่ผมดูไอ้เครื่องหล่อเงินหล่อทองมันก็
เออ ได้พระภาษาพระองค์ไม่รู้จักเลยครับผม
ผมก็ เครื่องจักรผมก็มีแล้ว แต่ผมดัดแปลงนิดหน่อยมันก็ทำได้ละ อืม แต่แต่ดูกันนะ โอเคครับ ในร้านพุทธศิลป์คุณโนตลพบุรี เดี๋ยวมาดูงานกันนะวันนี้ ว่าจะมีงานไหม มีงานอะไร โอเคมาเรียนมาสั่งงานกันนะครับ ไปแล้ว
อันนี้เหมือนพระ